สวัสดีครับ ที่นี่คลินิกขัดสี เคลือบสีฟิล์มแก้ว เคลือบแก้วเซรามิก แล้วก็คลินิกล้างรถกลางคืน สุราษฎร์ธานีนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่พลพิพัฒน์ของเรานะครับ ช่วงนี้นะฮะลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับนะฮะพนักงานเราเยอะนะครับท่านที่สนอกสนใจนะครับ อยากจะล้างรถนะครับ กลางวันไม่มีเวลาก็มาหาเราได้ครับ ยามค่ำคืนครับ ร้านนวดนะครับ แม่มณีสปานะครับ